สวัสดีครับผมมาพบกันนะครับกับดวงของเดือน 7 แล้วนะครับผม 17 กรกฎาคมจนถึงประมาณ 17 สิงหานะครับผมก็ช้านิดนึงนะครับพอดีระบบ AI มันเปลี่ยนตัวที่ใช้อยู่มันหายไปนะครับก็เลยแบบว่าต้อง reset ใหม่หมดเลยว่าจะต้องทำนู่นทำนี่ว่าจะต้อง ซื้อตัวไหนซื้อตัวไหนนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี้ย AI เยอะมากนะครับ AI ทำอะไรได้เยอะมากนะครับอีกหน่อยเราอาจจะ <laughs> ไม่ต้องทำงานกันแล้วเนาะเพราะว่า AI เข้ามามีส่วนพัฒนาเร็วมากนะครับใครที่ฟังอยู่ตรงนี้อาจจะบอกว่าเฮ้ยอันนี้มันไม่ได้สำคัญอะไรไม่จริงครับเพราะว่าอย่างผมเองทำเพจทำอะไรพวกนี้การได้ใช้พวก AI พวกนี้มันทำให้มัน น่าสนใจมากขึ้นมันดูดีมากขึ้นนะครับเพราะนั้นเราก็ต้องเรียนรู้มันนะครับเราอย่า เป็นไดโนเสาร์เนาะเราจะต้องเหมือนพัฒนาไปเหมือนลูกแก้วลูกเนี้ยลูกแก้วแห่งการมีอำนาจนะครับอำนาจแห่ง AI อำนาจแห่งการพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะครับก็ อย่าอยู่นิ่งนะครับอย่าอยู่นิ่งนะครับตอนนี้ก็ป่วนเหมือนกันเพราะว่าโอ้โห ตัวนี้จะจ่ายตังค์ตัวนี้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าตอนนี้ได้เจอ VEO 3 ใครที่แบบว่าติดตามคลิปติดตามอะไรเนาะตามพวก YouTube TikTok อะไรเงี้ย Facebook เนี่ยจะเห็นตอนนี้มี VEO 3 โอ้โหมันทำภาพได้แบบดีมากนะครับใช้ภาษาไทยได้ด้วยนะครับแล้วก็ ตอนนี้มันเสียเงินอยู่ <laughs> ก็เลย750ต่อเดือนนะครับก็ฟรี1เดือนแต่ มันอาจจะไม่เหมาะของผมเพราะของผมต้องใส่หน้าแฟนเพจลงไปมันก็เลยแบบว่าอันนั้นมันคือเจนออกมาปุ๊บแบบมันพูดได้เลยถ้าใครเคยเห็นไอ้ตัวที่มันเป็นโฆษณาเกี่ยวกับลุงที่ติดเกาะอ่ะอย่างนั้นอะประมาณอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เป็น AI ที่แบบว่าโคตรพัฒนาเลยอีกหน่อยมันจะไปไกลกว่านี้คนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของ production ทำโฆษณา ทำศิลปะ เตรียมตัวครับผม ไปหมดแล้วนะครับมันมาหมดแล้วจริงนะเพราะฉะนั้นอันนี้คืออำนาจของการเปลี่ยนแปลงนะครับอันนี้เกริ่นให้ฟังเพราะว่ามันจะเป็นเรื่องที่ เราจะได้เจอกันแน่นอนนะครับอ่ะไปดูกันครับผมวันที่17กรกฎาคมจนถึงประมาณ17สิงหามีอะไรน่าสนใจบ้างลูกแก้วแห่งอำนาจหรือเราจะ ต้องใช้อำนาจใดๆนะครับเพราะว่าวันที่17กรกฎาคมจนถึงประมาณวันที่17สิงหานะครับ มันมีดาวย้ายอยู่นะอ่ะดาวเดือนที่แล้วมันเป็นแบบนี้นะครับดาวเดือนที่แล้วมันเป็นแบบนี้ดาวเดือนนี้หน้าตาแบบนี้ครับนะครับเพราะนั้นเดือนที่แล้วเราบอกว่าโอ้ยเราย้ายกันแค่3ดวงง่ายเราเลยไม่ค่อยเจอกันนะครับเพราะว่าดาวมันย้ายน้อยมากมันย้ายตั้งแต่เดือนพฤษภาที่มีดาวย้าย ดาวพฤหัสดาวเสาร์ดาวราหูย้ายพร้อมกันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงเข้ามาทันทีนะครับเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างคุณก็ดูข่าวสิครับนะโอ้โหเละเทะไปหมดนะครับทั้งวงการลั่นไปทุกวงการเลยนะครับเพราะฉะนั้น อันนั้นมันคืออะไร อันนั้นมันคืออะไร ทำไมเอ๊ะเรื่องสีกาเรื่องเจ๊หงทำไมมาเยอะแยะมากมายอ่ะผมก็เคยจริงผมก็เคยทำนายไว้นะว่าเมื่อดาวมฤตยูย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนของดาวศุกร์นะครับมันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการเงินและความรักที่ผิดปกตินะครับ ถ้าจำกันได้เนาะไม่รู้จำได้ป่ะผมก็ทำนายไปนะว่าดาวมฤตยูที่มันย้ายจากราศีเมษ7ปีมันเข้าราศีเมษใช่ไหมครับเมื่อ7ปีที่แล้วมีการเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งอย่างของโลกถูกไหมครับมีการเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งอย่างของโลกเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนนั่นเนาะระบบต่างๆเปลี่ยนไปพอมนุษย์ย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของราศีพฤษภมันเป็นเรือนดาวศุกร์ดาวศุกร์คืออะไรครับดาวศุกร์คือการเงินดาวศุกร์คือความรักเพราะนั้น0 6 6ที่เป็นเจ้าเรือนถูกมนุษย์ยู7ปีเข้ามาทำลายนะครับเพราะนั้นมันก็ทำลายเกี่ยวกับเรื่องอะไรทำลายเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ทำลายเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเช่นกำแพงภาษีใช่ไหมทำมันออกกำแพงภาษีขึ้นมาเยอะแยะมากมายใครจะไปรู้ว่าเฮ้ยประเทศแม่งแบบว่ามึงเป็นใหญ่ในโลกนี้หรือไงทำไมทุกคนจะต้องใช้สกุลเงินของมึงหมดอ่ะพูดถึงใช่ไหมที่เขาวิเคราะห์กันทำไมเราไม่แบบว่าเปิดแบบออกมารวมกลุ่มกันแล้วก็ไม่ต้องไปใช้ค่าเงินของเขาคือมันกลางเกินนะครับมันกลางเกินแล้วล่าสุดนี้บอกว่าอะไรนะมันจะ ไม่ให้ใช้พวกไอ้ GPS ไอ้อะไรอ่ะ การอุตุนิยมอะไรของมันอ่ะใช่ป่ะคืออะไรของมึง ใช่ป่ะคือดูเหมือนกับมันจะเป็นเจ้าโลกเหรอมันกลัวแพ้จีนหรือไงใช่ไหมเนี่ยคือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในเรื่องของการเงินใช่ป่ะในเรื่องของความรักบ้านเรานี้แบบโอ้แรงมากใช่ป่ะแรงมากๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวมฤตยูอยู่กับดาวศุกร์ใช่ป่ะ ก็ไปทำลายความรักเป็นความรักที่ผิดปกตินะครับแล้วก็ จริงๆแล้วมันมาตั้งนานแล้วใช่ป่ะมันมาตั้งแต่ดาวพฤหัสเนี่ยย้ายมาอยู่แถวๆนี้แล้วไอ้เรื่องพวกแบบความเสื่อมเสียจริงๆเราบอกว่าเรื่องความเสื่อมเสียของพระพุทธศาสนาเนาะพระพุทธศาสนาไม่ได้เสื่อมเสีย แต่คนที่เอาไปใช้นั่นแหละนะครับเสื่อมเสียทำให้เกิดความเสื่อมเสียจนคนรู้สึกว่าเอ๊ะฉันจะบริจาควัดฉันจะบริจาคเงินฉันทำอะไรดีนะครับกลายเป็นเรารู้สึกว่าเราเอาเงินไปให้กับคนที่ผิดนะครับอันนี้อาจจะเป็นการเกริ่นคุยกันเนาะเพราะเราไม่ได้คุยกันอาจจะสรุปข่าวให้นะครับก็ฟังไปด้วยคุยไปด้วยผมก็จะสรุปเป็นเรื่องของดวงดาวไปในสไตล์ของผมไปนะครับดาวพฤหัสเองเนี่ย เราบอกว่าที่เขาเข้ามาอยู่ตรงนี้ที่ย้ายมาตั้งแต่พฤษภาเนี่ยเขาเป็นพฤหัสอะไรครับเขาเป็นพฤหัสอุจจาวิราชและประอุจจาวิราชแปลว่าดีแต่ปะแปลว่าไม่ฟังใครเชื่อ เหมือนกับใครก็ไม่สนับสนุนเราเป็นประก็คือน้อยด้อยค่าลงไปนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมันน้อยด้อยค่าก็แปลว่าพฤหัสนั้นคือพระพฤหัสนั้นคือศีลธรรม นะครับมันน้อยด้อยค่าเนี่ยมันก็มาเข้าตำแหน่งตรงนี้แล้วมันมีอันหนึ่งที่บอกว่าถ้าสมมุติว่าเราดูกาลโยค เราดูกาลโยคนะครับกาลโยคคืออะไรก็คือว่าวันที่เปลี่ยนแปลงของ16เมษายนนะครับของประมาณสงกรานต์ของทุกปีเราจะมีตารางกาลโยคอยู่นะครับแล้วบอกว่าเนี่ยดาวศุกร์เนี่ยศุกร์เป็นธงชัยศุกร์เป็นอธิบดีแปลว่าเรื่องของการเงินความรักดีหรือเราใช้วันศุกร์ในการที่จะทำเลิกต่างๆนานานะครับอันนี้คือเป็นกาลโยคเนี่ยมันจะบอกเรื่องของการใช้ฤกษ์ยามนะครับว่าวันศุกร์ดีวันศุกร์เป็นธงชัยวันศุกร์เป็นอธิบดีนะแต่วันที่5วัน5คือวันพฤหัสเป็นอุบาทนะครับพฤหัสเป็นอุบาทก็แปลพฤหัสดาวพฤหัสเอ๊ะเราก็เอามาใช้เกี่ยวกับเรื่องของมหาทักษะถูกปะเสร็จแล้วโลกาวินาศคืออาทิตย์เนี่ยเราดูแค่นี้พอพวกยามเดี๋ยวคุณต้องไปคำนวณต่อเองนะครับเพราะฉะนั้นดูแค่วันว่า เล็บดำนี่ย้อมผมเนาะ <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า ถ้าเราดูวันเนาะปีนี้อะไรยังไงดีไม่ดีนะเอาวันศุกร์ไว้ก่อนเพราะศุกร์เป็นธงชัยเป็นอธิบดีแต่พฤหัสไม่เอาเพราะพฤหัสเป็นอุบาทนะอาทิตย์ไม่เอาเพราะอาทิตย์เป็นโลกาวินาศแล้วเวลาเราดูในปฏิทินนะบางคนไม่มีปฏิทินนะเนาะก็นี่ไงมันก็จะบอกเลยว่าวันอาทิตย์นะ นี่ไงเป็นโลกาวินาศเห็นไหมวันอะไรนะวันพฤหัส เนี่ยวันพฤหัสเป็นอุบาทเห็นไหมเลิกล่างเรื่องบนนะวันศุกร์ใช้ได้นะแต่บางทีมันก็ห้ามทำการมงคลเนาะเพราะว่ามันก็ใช้หลักหลายๆหลักตัวด้วยกันนะครับดูศุกร์นี่ใช้ได้นะศุกร์ที่1สิงหาอย่างเงี้ยเราก็จะดู ฤกษ์อยู่ดามกับไอ้เรื่องตรงนี้ด้วยเพราะฉะนั้นในเรื่องของดาวพฤหัสเองที่ย้ายเข้ามาเป็นอุจจาวิราชและประมันก็เลยอาจจะส่งถามว่ามันจะส่งผลทำให้พระเสื่อมเสียเหรอไม่ใช่ นะครับไม่ใช่เนาะดาวพฤหัสบางคนบอกว่ามันเป็นเพราะดาวไม่ใช่เป็นเพราะคน เป็นเพราะ <laughs> เนาะ จะพูดว่าแม่ก็แก่แล้วอะเนาะ แก่แล้วนะบวชเรียนมาก็ ไม่เอาดีกว่า <laughs> นะครับคนพลาดไปแล้วแต่ว่าเอาพูดถึงจริงๆอ่ะ ใช่ป่ะเราจะบอกว่าเป็นเพราะดาวพฤหัสมันอุจจาวิราชแล้วมันเป็นประมันก็เลยทำให้พระ พินาศหมดไม่ใช่มันเป็นตัวบุคคลนะครับ ตัวบุคคลเป็นตัวบุคคลที่ เนาะเรียนรู้ในศีลธรรมนู่นนี่นั่น มีศีลมีธรรมแต่ไม่ปฏิบัติในศีลในธรรมนะครับสร้างความเสื่อมเสียถูกไหมครับรู้ว่า เอากันไม่ได้ รู้ว่าเราเอากันไม่ได้แต่ <laughs> ใช่ไหมครับนะพูดอย่างนี้คงไม่ผิดเนาะ ถูกไหมเพราะมันกระจ่างออกมาแล้วนะครับกับดาวเสาร์นะดาวเสาร์ย้ายเข้ามาเป็นวินาศในดวงเมือง ผู้หญิงทั้งนั้นหรือเปล่า ผู้หญิงที่จะมาทำลายเมือง นะครับเพราะดวงเมืองคือดวงดาวเมฆใช่ไหมเสาย้ายเข้ามาเป็นวินาศในดวงเมืองวันนั้นจากเดือนพฤษภาที่ผ่านมาโอ้โหระเบิดตุ้ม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 กันเป็นแถวนะครับแล้วเดี๋ยวเขาบอกว่ายังมีเคสใหม่อยู่ใช่ไหมมีเคสใหม่ไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องของสีกาละเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเรื่องของเทรดทอง <laughs> นะครับอันนั้นยิ่งมันใหญ่เนาะพอบอกว่าเป็นเทรดทองเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน นี่มันก็มากับสุข การเงินถูกปะ นะเมื่อกี้สุขตัวแรกคือความรักตัวนี้ตัวที่สองคือสุขคือการเงินเห็นไหม มนุษย์ยูไปทำลายมันนะครับมนุษย์ยูไปทำลายมันนั่นเองอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของหลักของดวงดาวเนาะเราทำนายอย่างนี้ได้ก็เพราะว่าเหตุมันเกิดขึ้นแล้ว เหตุมันเกิดขึ้นแล้วมันก็เลยเอามาทำนาย นะครับเราควร แม่นๆเลยนะเราควรทำนายก่อนที่เหตุมันเกิดโอเคปะนะครับเพราะนั้นผมก็บอกว่าผมไม่ได้แม่นนะแต่เราเรียนรู้ในเรื่องของดวงดาวแล้วเราเอามาวิเคราะห์ว่า วิเคราะห์ตามเหตุผลและเหตุนะครับแต่คนที่จะแม่นได้ต้องเป็น เหตุและมาผลนะประมาณนี้อ่ะเพราะนั้นเดือนนี้แล้วเราจะเห็นว่าดาว มันมีการย้ายที่พูดไปเนี่ยนะหรือบางคนบอกอุ้ยวนไปหลายวัดไม่ใช่นะครับก็เราให้ดูเนาะสถานการณ์ของดวงดาวว่ามันชี้แจงอะไรบ้างนะครับคนที่เข้าใจเนาะก็รับฟังแล้วกันนะครับบางคนเข้ามาแล้วบอกว่า ไร้สาระอะไรก็ เพจอื่นมีครับนะครับอ่ะ ดาวมฤตยูอยู่ตรงนี้นะครับดาวศุกร์เดือนที่แล้วมีแค่ดาวศุกร์ดาวอาทิตย์และก็ดาวพุธนะครับที่ย้ายดาวพุธดาวอาทิตย์เองเดือนที่แล้วเป็นอุจจวิราชนะครับถ้าจำไม่ผิดเนาะดาวอาทิตย์เมื่อเดือนที่แล้วเป็นอุจจาไม่ใช่ ดาวอาทิตย์เมื่ออาทิตย์ที่เดือนที่แล้ว เป็นอาทิตย์เขาเรียกว่าอะไรนะ มีตำแหน่งไหมเอ่ย อาทิตย์ที่แล้วเป็นราชาโชคเป็นราชาโชคนะครับอาทิตย์เดือนที่แล้วดาวอาทิตย์อยู่ตรงนี้เป็นราชาโชคนะครับมีดาวพุธย้ายมีดาวศุกร์ย้ายมีแค่3อันเท่านั้นเองเดือนนี้ อุตลุดเลยเหมือนเดิมนะครับเพราะว่ามันก็ถึงเวลาที่มันต้องย้ายละดาวดวงแรกที่ย้ายก็คือดาวอาทิตย์นะครับย้าย17กรกฎาคมจนถึงประมาณ17สิงหาเป็นดาวอาทิตย์มหาจักรย้ายเข้าราศีกรกฎนะครับย้ายเข้าราศีกรกฎเดี๋ยวส่งให้ดูเลยละกันแป๊บนึงเนาะ เดือนที่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นดาวดวงแรกที่ย้ายนั้นคือดาวอาทิตย์ย้าย17สิงหา17กรกฎาคมจนถึงประมาณ17สิงหาและมีความเป็นมหาจักรนะครับมีความเป็นมหาจักรเพราะนั้นมหาจักรก็คืออำนาจนั่นเอง อำนาจในมืออำนาจในการปกครองอำนาจที่จะจัดการสิ่งต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นประเทศไทยควรใช้อำนาจกับ ประเทศข้างบ้านที่มัน เหม็นๆได้ละนะครับรู้สึกน่ารำคาญมากนะ เพราะฉะนั้นเมื่อประเทศไทยมีดวงเมฆอยู่ตรงนี้นะครับมีดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามาเป็นมหาจักรในเรือนพันธุนะครับเรือนบ้านเรือนขวนขวายเพราะนั้น คนที่มี หน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของบ้านเมือง คุณควรจะจัดการไอ้ประเทศข้างๆ เน่าๆนั้นได้ละนะครับน่ารำคาญมากนะครับน่ารำคาญมากป่วนตลอดนะครับเพราะนั้นจัดการได้แล้วเราเป็นอาทิตย์มหาจักรแล้วนะครับ17กรกฎาคมจนถึงประมาณ17สิงหานะครับแล้วหลังจากนั้นก็วันนี้จริงๆแล้ววันนี้ก็คือวันที่19ก็คือเมื่อวานนะครับกล่าวว่าอยากจะทำเพจให้เร็วนะแต่แบบว่าทำไม่ได้เพราะว่าโอ้โหอะไรมากมายเยอะแยะมากมายมีดาวย้ายนะครับ ดาวศุกร์ย้ายดาวเกตย้ายดาวพุธย้ายดาวอังคารย้ายนะเดือนนี้เดี๋ยวเราไปดูไอ้นี้กัน ว่า นี่ครับเฟสที่2นะครับเฟสที่2คือ เดี๋ยวนี้ย้ายวันละ2ดวง <laughs> เดี๋ยวนี้ย้ายวันละ2ดวงนะครับเฟสที่2ของเราคือวันที่19เมื่อวานนี้19กรกฎาคมจนถึงวัน27กรกฎาคมนะ19กรกฎาคมมีดาว เกตย้ายเป็นมหาอุดย้ายขึ้นไปอยู่ในเรือนของราศี เมถุนแล้ววันเดียวกันนั้น4คือดาวพุธย้ายขึ้นไปเหมือนกันย้ายไปเป็นเกษตรบดีที่เมถุนเหมือนกัน4กับ9ย้ายออกไปพร้อมกันนะครับเจอกันก็เลยชวนกันย้ายออกไปนะชอบใจกันอะไรประมาณเนี้ยนะครับ4กับ9ย้ายออกนะครับถ้าดูปฏิทินเมื่อวานนี้วันเสาร์นะที่วันที่19นะครับเนี่ยดาวพุธจะย้ายดาวเกตย้ายก่อนตอน6โมงเช้าแล้วดาวพุธเริ่มย้าย9โมงนะครับย้ายไปอยู่ที่เนี่ยราศีเมถุนนะครับเพราะนั้นเนี่ยคือในเฟสที่2นะครับไปดูในเฟสที่3กันนะครับในเฟสที่3ย้ายเป็นคู่เหมือนกัน เนาะย้ายเป็นคู่เหมือนกันข้างบนนี้เทพศิรินเนาะ <laughs> เขียวเหลืองนี่เทพศิรินเนาะข้างล่างสวนกุหลาบ นะครับประมาณนั้นเป็นสีนะไม่เกี่ยวอะไรเราศิษย์เก่าอยู่แล้วนะครับข้างล่างมันสวนกุหลาบนะครับ27กรกฎาคมเนาะมีการย้ายของดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์ย้าย27กรกฎาคมจนถึงมัน22สิงหาย้ายเป็นดาวเสาร์ก็คือมันลงมาตุ้มมาอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับมาอยู่ที่เมถุนทั้ง4ดวงดาวอังคารย้ายลงนะครับจากที่เขาอยู่ราศีสิงห์เขาก็ย้ายลงมา27กรกฎาคมจนถึงมา12กันยาเป็นมหาจักรแล้วเห็นไหมเห็นดาวที่ย้าย4ดวงไหมครับ แรงแรงทุกดวง แรงทุกดวงนะครับอาทิตย์เป็นมหาจักรก็อำนาจการงานความมีเกียรติความรับผิดชอบใช่ไหมครับการปกครองนะครับดาวเกตมหาอุดเขาก็บอกว่าอ่ะก็มีบุญมีบารมีดาวเกตเข้ามาช่วยเป็นมหาอุดในดวงชะตาอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วเกตมันก็จะเป็นมหาอุดอยู่ประมาณ4ตำแหน่งด้วยกันนะครับก็คือตำแหน่งที่เป็นราศีเมถุนตำแหน่งที่เป็นราศี อะไรเอ่ยหนังสือผมไปไหนแล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะหาตำราก่อนเอาตำราไปทิ้งไว้หน่อยเนาะ ราศีที่เป็นราศีเมถุนราศี สิงห์นะครับแล้วก็ราศีกุมแล้วก็อีกราศีหนึ่งก็คือราศีธนูนะครับเพราะฉะนั้นใน4ลัคนาเนี่ยก็จะมีดาวเกตที่เป็นมหาอุดนั่นเองนะครับแล้วก็ ใครเอาตำราฉันไปวะ ไม่เป็นไร เราท่องได้อยู่แล้วไม่เป็นปัญหาอ่ะเสร็จแล้วดาวอังคารดาวพุธย้ายก็ย้ายดาวพุธเนี่ยเขาเดินมาข้างล่างวันนั้นใช่ไหมครับเขาก็ย้ายมาเป็นดาวพุธมนก่อนแล้วเขาก็ต้องกลับไปพักข้างบน นะครับแล้วเขาเดี๋ยวเขาลงมาข้างล่างเพราะฉะนั้นเขาย้ายขึ้นพร้อมกันเป็น4กับ9นะครับดาว ศุกร์ย้ายลงมาตามปกติของเขานะครับดาวอังคารย้ายตามปกติของเขาเป็นมหาจักรอังคารมหาจักรก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเป็นเรื่องของการเดินทางเป็นเรื่องของอำนาจที่แบบว่าอังคารคือพวก เด็กแว้นน่ะ คืออันธพาลแบบว่าโอ้ยจิโกะอะจิโกะที่แบบไม่ใช่เสานะครับเพราะเสาเองเขาเป็นแบบจิโกะแบบนักปกครองนะครับเขาจะเป็นแบบอันธพาลรุ่นใหญ่ อังคารเนี่ยมันจะอันธพาลรุ่นเล็กสายแว้นนะครับ ประมาณนี้แล้ว3ไปเจอกับ7เนี่ย สนุกนะครับเนี่ย <laughs> 3เจอ7โยกเข้าหา1สนุกนะเพราะฉะนั้นอังคารก็มาเป็นมหาจักรตรงนี้อีกนะครับอำนาจแห่งการเคลื่อนที่อำนาจแห่งการเคลื่อนไหวความน้อยใจนะครับตรงนี้เป็นดาวอังคารเฟสสุดท้ายครับดาวพุธย้ายนะครับจากเมื่อกี้เราบอกดาวพุธย้ายขึ้นไปข้างบนเขาย้ายลงมาอีกเพราะฉะนั้นจะมีดาวพุธย้าย2ช็อตด้วยกันนะครับเป็น3สิงหาจนถึงประมาณ25สิงหาเป็นดาวพุธเสิร์ชก็ลงมาที่กรกฎเหมือนเดิมนะครับถ้าเมื่อกี้ดูรูปตรงนี้นะครับผมก็จะเห็นเนี่ยครับดาวพุธขึ้นไปแล้วลงมาดาวเกตขึ้นไปดาว6ลงมาดาว3ลงมานะครับเพราะฉะนั้นเรามีทั้งหมด4เฟสง่ายๆวันนี้เป็น intro ก่อนนะครับว่าดาวมันย้ายเข้าอยู่ในเรือนไหนบ้างนะครับมีอยู่แค่4เฟสแต่4เฟสนี้น่ากลัวเหมือนกันเนาะเพราะว่าดาวมันมีอำนาจดาวมันมีตำแหน่งเยอะมากนะครับผมไปดูอันแรกกันก่อนเลย นะครับ อ่ะมานะครับดูว่าดาวเกตไม่ใช่ดาวอาทิตย์ที่ย้ายนะครับเป็นมหาจักรอำนาจการปกครองความเด่นดังในเรื่องของการงานเรื่องของความเป็นผู้นำนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกนะกวาดได้แล้วไอ้คนข้างบ้านเนี่ย น่ารำคาญนะป่วนแม่งทุกวันนะครับอาทิตย์ย้ายเข้าที่ไข่ครับย้ายเข้าที่กรกฎ นั่นนะครับกรกฎต้องเป็นผู้นำนะครับต้องเป็นผู้นำจะต้องเป็นคนที่แบบว่าโอ้โห ออก รับหน้าแทนประมาณนี้นะครับงานจะเข้าเยอะมากเลย 2-3 วันที่แล้วงานเข้าเยอะมากนะครับเพราะ149อยู่รวมกันคนลัคนากรกฎรู้สึกไหมว่า 2-3 วันที่แล้วโคตรเยอะเลยนะครับเดี๋ยวก็ต้องพูดเดี๋ยวก็มีเรื่องอะไรเข้ามาอยู่ตลอดเวลารู้สึกไหมครับนั่นแหละ149เพราะ9ก็ปุ๊บปั๊บทันทีใด4ก็เรื่องของการพูดใช่ป่ะ1ก็เรื่องของการ ทำหน้าที่ของตัวเองนะความรับผิดชอบเพราะฉะนั้น ลัคนาที่โอเคคือลัคนามังกรลัคนากรกฎและลัคนา กันครับนะสามลัคนานี้ถือว่าดาว อาทิตย์ส่งผล ดีงามก็100% คนที่ทับเนี่ยเขาเรียกว่า 100% คนที่อยู่ตรงข้ามเนี่ยเรียกเลงเขาเรียกว่า 95% คนที่อยู่โยกหน้าเนี่ยเขาเรียกว่า90% นะครับแล้วโยกหลังค่อยไปเป็น 85% นะครับประมาณนี้นะเพราะนั้นเปอร์เซ็นต์มันก็คือความแรงของดาวนั่นเองนะครับก็3ลัคนานี้ถือว่าดีแล้วลัคนาไหนที่เสียล่ะครับก็ลัคนาสิงห์สิครับเนาะเพราะดาวอาทิตย์ย้ายเป็นวินาศนะครับย้ายเป็นวินาศและลัคนากุมดาวอาทิตย์ย้ายไปเป็นอลิโอ้โหอลิมหาจักรด้วยแสดงว่า มีระวังที่จะไปเจอพวกขาใหญ่ๆผู้มีอำนาจนะครับเพราะว่าเราทำนายว่าอาทิตย์เป็นมหาจักรก็คืออาทิตย์ที่มีอำนาจแล้วมาเป็นอลิกับคนลัคนากุม ก็แปลว่า ระวังไปเหยียบตีนใครนะครับระวังนิดหนึ่งว่าพวกที่มาเป็นศัตรูกับเราเนี่ยอำนาจบาดใหญ่นะครับและอีกลัคนาหนึ่งก็คือลัคนาธนูครับผมลัคนาธนูนะครับผมดาวอาทิตย์ย้ายมาเป็นมรณะโรคภัยไข้เจ็บความเสื่อมนะครับเรื่องการงานอาจจะมีการลดน้อยถอยลงไปนะอาทิตย์เป็นมหาจักรในเรือนมรณะก็แปลว่าตัวเราเองอาจจะแบบว่าโอ้โหแรกๆก็แข็งแรงดีแรกๆก็แบบมีแรงที่จะทำนู่นนี่นั่นแต่พอมันเป็นมหาจักรที่อยู่ในมรณะมันก็รู้สึกว่ามันเริ่มแบบถอยลงไปใช่ป่ะถอยลงไปความเสื่อมของการกระทำ แบบแรงดีมากอยู่ๆแรงแบบว่าเหมือนพิการอะไรเงี้ยนะครับเรื่องของสุขภาพดาวอาทิตย์มหาจักรก็ต้องเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับเรื่องของตาได้ไหม การผ่าตัดตาได้ไหมผ่าต้อกระจกได้ไหมได้นะครับอาทิตย์มันเป็นมหาจักรแล้วมันตกอยู่ในเรือนมรณะมันก็เป็นเรื่องของสายตาความดันไมเกรนนะครับแล้วเป็นหนักบ้านหมุนประมาณนี้นะครับแล้วก็ไปดูในเฟสที่2กันนะครับในเฟสที่2ดาวย้ายทั้งหมด2ดวงนะย้ายเป็นคู่เขียวเหลืองก่อนนะครับดาวเกตย้ายขึ้นไปเป็นมหาอุดอยู่ที่เรือนของราศีอะไรครับราศี เมถุนดาวพุธก็ย้ายขึ้นด้วยเพราะนั้นไปด้วยกัน ไปด้วยกันเนาะ4กับ9ไปด้วยกันนะครับเพราะนั้นก็ขนาดธนูก็จะได้ตรงนี้มานะครับการพูดการเจรจามีพฤหัสคอยช่วยเหลืออยู่นะครับแล้วพฤหัสนวางก็มาอยู่แถวนี้ก็ยังไม่วิ่งมาเสียนะครับก็ถือว่ายังเป็นพันธุปุตตะอยู่นวางของพฤหัสเนี่ยดูนวางไปด้วยนะครับแล้วก็ อีกหนึ่งลัคนาคือลัคนาไหนครับผมก็ลัคนา สิงห์ครับนะครับตัวเมื่อกี้ที่เสียมาดีในเฟสที่2นะครับก็ ดาว พุธกับดาวเกตย้ายไปอยู่ในเรือนของราศีเมถุนเพราะนั้นเมื่อมันย้ายย้อนกลับกรกฎก็เอาไป2ดอกนะครับมังกรก็เอาไป2ดอกนะ ใครอีกคนหนึ่งครับใครอีกคนหนึ่งก็อยู่แถวๆนี้พิจิกครับพิจิกก็เอาไป2ดอกเหมือนกันนะครับเพราะนั้นก็คือ อาทิตย์ตกอยู่ในเรือนวินาศไม่ใช่49ตกในเรือนวินาศของคนลัคนากรกฎ49ตกอยู่ในเรือนของอริของคนลัคนามังกร49ตกอยู่ในเรือนมรณะของคนลัคนาพิจิกต้องระวังโรคเกี่ยวกับเหน็บชาอาหารการกินหัวใจโอ้โหนะครับเพราะพฤหัสเป็นหัวใจอยู่แล้วนะครับระวังผู้ใหญ่ในบ้านจะเจ็บป่วยเพราะว่า459อยู่เรือนมรณะนะครับสาหัสอยู่เหมือนกันเพราะว่าดาวมันมาแรงนะครับแล้วก็ไปดูในเฟสที่3กันในเฟสที่3ดาวย้ายกระจายกันนะครับดาวศุกร์ย้ายลงมาตรงนี้นะครับดาวศุกร์ย้ายเข้ามาตรงนี้ดาวอังคารย้ายลงมาตรงราศีกันเพราะฉะนั้นเอาดาวศุกร์ก่อนดาวศุกร์ย้ายก่อนเพราะฉะนั้นดาวศุกร์ย้ายเข้าที่ราศีเมถุนนะครับเมถุนก็มารุมมาตุ้ม4ดวงนะถือว่าดีถือว่าดีนะธนูก็ดีงามราศีสิงห์ก็ดีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ที่ซวยบอกแล้วปีนี้ที่ซวยที่สุดเนี่ยกรกฎ <laughs> มาอีกแล้ว นะครับมังกรมาอีกแล้วนะแล้วก็พิจิกไปด้วยกันครับ3ลัคนานี้ไปด้วยกันครับช่วงนี้มังกรพิจิก กรกฎสังเกตแบบว่า เพื่อนมันบอกว่าเนี่ย มาคบกันเนี่ยมันก็ดูว่ามัน ลัคนาอะไรอ้าวตายแล้วแม่ง3ลัคนานี้เลยมาคบกันนะมึงซวยทั้ง3คนอะ <laughs> ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นลัคนากรกฎนะลัคนามังกรนะครับแล้วก็ลัคนาพิจิกเสียในเรื่องของดาวศุกร์นะครับทีนี้แล้วดาวอังคารล่ะดาวอังคารย้ายลงมาอยู่ในเรือนของราศีกันใช่ไหมครับราศีกันก็ต้องได้ในเรื่องของความกล้าความขยันการเดินทางราศี มีนก็ต้องได้เช่นเดียวกันและราศีพิจิกอ่ะก็จะได้ตรงนี้มาด้วยนะครับอังคารก็จะดีกับเขาในเรื่องของการเคลื่อนไหวการเคลื่อนที่นะครับแต่ต้องระวัง37เดี๋ยวค่อยอธิบายอีกทีหนึ่งเนาะเพราะว่ามันเป็นดาวคู่ศัตรูกันนะครับแล้วก็ลัคนาที่เสียล่ะครับลัคนาที่เสียก็ต้องเป็นลัคนาตุลนะครับลัคนาเมษนะครับแล้วก็ลัคนากุมนะครับประมาณนี้นะไป ตกอยู่ในเรือนของวินาศของตุลอริของเมษแล้วก็ไปอยู่ในเรือนของมรณะของราศีกุมนะครับและเฟสสุดท้ายครับดาวพุธย้ายลงมานะครับย้ายเสิร์ชลงมาจาก3สิงหาจนถึงประมาณ25สิงหาประมาณ22วันนะครับย้ายลงมาเจอใครกรกฎก็มาใหม่14การทำสัญญาข้อตกลงนะครับได้มังกรมาอยู่ข้างๆนะครับแล้วก็ได้กันมาเป็นลาภะลาภผลจากการ เจรจาค้าขายนะครับคนที่เสียหายก็ต้องเป็นราศีสิงห์นะครับราศีกุมและก็ราศีอะไรอันหนึ่งครับราศีธนูครับมันก็จะวนลูปเหมือนอันแรก นะครับเพราะมันคือดาวพุธย้ายมันก็จะวนลูปเหมือนอันแรกนะครับเฟส4จะเหมือนเฟส1นะครับแต่เกตหายไปเท่านั้นเองนะครับเกตหายไปแล้วอังคารมาแทนนะครับนี่คือ intro ก่อนนะครับเดือนนี้อาจจะแบบดูแบบ น่าสนุกเหมือนกันนะครับติดตามกันได้นะครับ เดี๋ยวไปต่อที่ในแต่ละลัคนาครับสวัสดีครับ